สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูหมกหม้อเห็ดใส่หมูสามชั้น สูตรนี้ทำง่ายไม่ต้องง้อใบตองนะคะ รับรองว่าหอมอร่อยนัว ข้าวหมดเป็นกระติบอีกแล้วค่ะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนนะคะทุกคน วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นเห็ดต่างๆตามชอบ ใช้เป็นเห็ดอะไรก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นหมูสามชั้น หมูสามชั้นนี่ก็ตามชอบเช่นกันค่ะ ใบมะกรูด ตะไคร้ ต้นหอมนะคะแม่ลุงใช้เป็นหอมบัวแดง ใบแมงลัก พริกสำหรับทำลูกโดด น้ำปลาร้า เกลือ ผงปรุงรส ผงชูรส พริก หอมแดง ก่อนอื่นนำหมูสามชั้นมาหั่นเป็นชิ้นลุงจะไม่หั่นหมูสามชั้นหนาจนเกินไปนะ จะหั่นบางๆ ลุงใช้หมูสามชั้นประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ ถ้าใครชอบกินหมูสามชั้นเนี่ยก็เพิ่มปริมาณได้ อ่ะ หลังจากที่เราหั่นหมูสามชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำเห็ดต่างๆมาหั่นเป็นชิ้น แม่ลุงก็จะหั่นในส่วนของเห็ดออรินจิก่อน เอามาทำหมกหม้อเนี่ยแม่ลุงจะไม่หั่นชิ้นหนาจนเกินไปนะ แม่ลุงจะหั่นชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ เห็ดที่จะนำมาหมกหม้อในวันนี้ก็จะมีเห็ดออรินจิ ชิเมจิขาว แล้วก็เห็ดนางฟ้า เพื่อนๆชอบกินเห็ดอะไรก็ซื้อมาตามชอบได้เลยนะคะ เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเพื่อสุขภาพที่ทำง่ายๆเลยนะคะ ใครก็ทำตามได้แน่นอน และที่สำคัญถูกใจคนที่ชอบกินเห็ดมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็สะดวกมากๆ ไม่ต้องมีใบตองก็สามารถได้กินห่อหมกแล้ว แค่เรามีหม้อหรือว่าใช้เป็นกระทะก็ได้ เพื่อนๆที่อยู่ห้องเช่าหรือว่าคอนโด ไม่สามารถก่อเตาหรือว่าไม่มีใบตองนะคะ เดี๋ยวนี้ก็สะดวกมากๆ สามารถใช้เป็นกระทะหรือว่าหม้อก็ได้ หลังจากที่เราหั่นเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างให้สะอาด จะล้างกี่น้ำก็ได้ แม่ลุงจะล้างสักประมาณ สองถึงสาม น้ำ ต่อไปเอาต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนยาวแม่ลุงใช้เป็นต้นหอมบัวแดง ปริมาณตามชอบได้เลย ยิ่งใส่เยอะยิ่งทำให้หมกหม้อเห็ดของเราเนี่ย มีรสชาติที่หวาน แล้วก็หอม ผักสำหรับใส่หมกหม้อในวันนี้แม่ลุงใช้แค่ต้นหอมบัวแดงกับ ใบแมงลักนะ ในส่วนของเครื่องแกงก็จะมีพริกจินดาแดงความเผ็ดตามชอบ หอมแดงประมาณ สามถึงสี่ หัว ตะไคร้ซอยประมาณ สาม ต้นนะคะ แล้วก็เกลือแกง หนึ่ง ช้อนชา ได้ในส่วนของเครื่องแกงแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมผสมกัน ใส่เห็ดต่างๆลงไป ตามด้วยหมูสามชั้น ที่เลือกเป็นหมูสามชั้น เพราะว่าเนื้อหมูสามชั้นเขาจะออกมันนิดๆนะคะ ทุกคนเวลาใส่ห่อหมกไม่ว่าจะเป็นหมกเห็ดหรือว่าหมกหน่อไม้เนี่ยก็อร่อยนะ ตักเครื่องแกงตามลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกสักเล็กน้อยเพื่อเป็นตัวล่อให้เห็ดสุกได้เร็ว ถ้าเราไม่ใส่น้ำก็อาจจะทำให้หม้อแห้งหรือว่าหม้อไหม้ได้ค่ะ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส ผงปรุงรส น้ำปลาร้า เกลือแกงนิดนึง ต้องดูด้วยนะคะว่าน้ำปลาร้าของเราเนี่ยเค็มมากหรือเค็มน้อย ถ้าน้ำปลาร้าของเราเค็มอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งใส่เกลือ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีซะก่อนแล้วค่อยเอาไปตั้งไฟ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกัน สำหรับไฟใช้เป็นไฟอ่อน แม่ลุงจะคั่วไปก่อนสักพักนะคะ เพื่อให้หมูสามชั้นสุกสักประมาณหนึ่งจากนี้ปิดฝาหม้อไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างสุกได้เร็ว ในระหว่างที่ปิดฝาก็คอยหมั่นคนด้วยนะคะ จะได้ไม่ไหม้ ได้เวลาเปิดผอบแล้วค่ะ โห ทุกคนกลิ่นนี่หอมมากๆ ตอนนี้ทั้งเห็ดแล้วก็หมูสามชั้นของเราก็สุกดีแล้ว ใส่เป็นใบมะกรูดฉีกลงไป ตามด้วยลูกโดดตามชอบ ถ้าใครไม่กินเผ็ดไม่ต้องใส่นะคะ ต้นหอมหั่นใส่ลงไปได้เยอะๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือพระเอกของเรื่องนะคะ นางเอกของเรื่องก็คือเห็ดนั่นเอง อ่ะ ถ้าไม่มีใบแมงลักเนี่ยไม่หอมนะสำหรับห่อหมก คนทุกอย่างให้เข้ากันดีซะก่อน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วแม่ลุงจะปิดฝาหม้อไว้อีกรอบนะคะ เพื่อให้สมุนไพรต่างๆออกกลิ่นได้ดี ถึงเวลาที่รอคอยแล้วค่ะ แต่แทนโอ้โหทุกคน หอมมากๆ น่ากินสุดๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูหมกหม้อเห็ดใส่หมูสามชั้น เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆที่ทำง่ายๆสุดประหยัดและที่สำคัญได้ประโยชน์ด้วย รสชาติหอมอร่อยนัว กินกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆเข้ากันเข้ากัน แกล้มด้วยลูกโดดนะคะทุกคน รับรองว่าฟินสุดๆ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ